ดีกันเยอะแยะเลย เรื่องอะไร โอ้ ก็กำลังแข่งขันเรื่องของ โควิดของเรื่องของวัคซีนนะครับ แข่งขันกันไปเอาไม่อยู่หรอก ก่อนจะมาใช้มันเป็นตัวใหม่แล้วให้รู้ไว้ <laughs> บอกให้รู้มันเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ นะ <laughs> มันไปตัวใหม่แล้วเชื่อ ไปตัวใหม่แล้วเชื่อไม่ยอมหยุดหรอกครับ โอเคพอ จบ ไป ขอบคุณครับท่านที่ส่งมาให้นะครับ เอาล่ะก็จะเข้าสู่เรื่องราวของประเพณีของเรานะฮะ ท่านถามผมตอบแล้วนะฮะต่อไปนี้นะครับ ท่านถามผมก็ตอบ ถ้าท่านไม่ถาม ลุงก็จะไป <laughs> ถ้าท่านไม่ถามลุงก็จะไป <laughs> ถ้าท่านถามลุงก็จะอยู่ในจอ ถ้าท่านไม่ถามลุงก็จะไปออกนอกจอไปไหนไม่รู้แหละ <laughs> ว่ากันไปนอน เอ้ยลุงเอ้ยนะครับ ลุงเอ้ยมาแล้วจ้าโป๊ะ วัคซีนบานปลายคืออะไรบานปลายวัคซีนเนี่ย <laughs> อ้าว3 2ชั่ว ดูสิอ้าวเป็นงานไป
เข้าศูนย์วิจัยครับ
เข้าศูนย์วิจัยนะ เข้าใหม่นะ ลุงหงอกไม่ไป เข้าศูนย์วิจัยก็ได้ เข้าชื่อศูนย์วิจัย เข้าชื่อศูนย์วิจัยนะครับลบทิ้งกันให้หมดปืด เฟซ กด3ขีด เข้าศูนย์วิจัย กดคำว่าศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยพลังงานรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมกดตรงนั้นเป๊ะมันก็เข้าได้เหมือนกันนะเป๊ะนี่ แล้วก็รูดไปเรื่อยทีนี้ครับ ตรงไหนเนาะลุงอันนี้ มาแล้วสด พอสดเปรี้ยง เมตาฟิสิกส์กับพุทธปรัชญา นะครับไอ้โจหัวนี่เมตาฟิสิกส์ แต่ผมแปลว่าหายตัวนะครับหมดตัวตนนั่นเองหมดอัตตาตัวตนนั่นเองครับ อัตตาตัวตนมันหมดเกลี้ยง เวลาลุงแปลลุงก็แปลอย่างนั้นนะครับ นั่นนะครับ เมตาฟิสิกส์ เอาละ ท่านมีทางเฟซนะฮะต่อไปก็มีทาง YouTube อีกโอ้ บ้านเรา .tv มี2ห้อง ห้องนอนใหญ่เลยที่ว่า <laughs> มีแต่ห้องนอน ห้องนั่งเล่นมีไหมเนี่ย มีห้องนอนห้องนั่งเล่นไหมเนี่ย ห้องนั่งเล่นก็มีห้องเฟซยังไง นะครับ แล้วก็มี ห้อง YouTube นี่ไง ห้องนั่งเล่น แล้วเราก็มา
ห้อง YouTube นี่ไง
เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม เอาละ อึ้นตื้ออึ้นตื้อ ว่าไงชาวเขาค้อนะครับ หนาวไหม ลมหนาวไหมยังชาวเขาค้อเขาค้อหนาวมากนะ เคยไปป่ะเขาค้อเนี่ย ดูไปกินไปนอนมาแล้ว แถวๆนั้นนะ ไปนอนแล้วมาจากไหนไม่รู้มาจาก มันยังมีอยู่ปีหนึ่ง รู้สึกจะมาจาก กำแพงเพชรสุโขทัย มาผ่านลมสักเพชรบูรณ์ มาแถวนั้นนะครับ แล้วก็มาผ่านเขาค้อ นึกมันจะนอนอยู่ที่เขาค้อด้วยคืนนั้นนะ เอา อ้าวใครถามมั่ง หนูผะอืดผะอม จะอ้วก ปากจืด แสบตา ตาแดง ด้วยค่ะ ขอให้ไปอยู่กับลุงให้หมด ช่วยหนูด้วยค่ะ ขอบคุณ ขอให้ไปอยู่กับลุงขอยังไง จะขอยังไงมันจะไปอยู่กับลุง อ้อนวอนใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวเสียหัวหมูหัวไก่นะอ้อนวอนระวังให้ดีนะ <laughs> เสียหัวหมูหัวไก่นะจุดธูปไม่รู้กี่ดอกกี่กำนะ <laughs> นั่นนะ เข้าใจพยายามเข้าใจภาษาลุงเขาไว้นะ ภาษาลุงเนี่ยสื่อเข้ามาภาษาเข้าใจให้ได้ก็แค่นั้นเองไม่ต้องไปแปลความมากนะครับ ฟังภาษาให้ทัน สื่อให้ได้เพียงแค่เข้าใจนะ นอกนั้นก็ ทำอะไรล่ะหายใจตามปกติ จะให้ดีแบบเร่งรัด ก็คืองับอากาศตามสไตล์ของไทเทนแมนวิธีเร่งรัด คล้ายๆกับให้เข้าถึงหลักชัยเร็วๆ ก็คือผลิตพลังงานความร้อนให้มีในตัวมากๆมันจะเป็นการป้องกันไวรัสโคโรนาในหนึ่งก็บอกว่าเป็นการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ภูมิต้านทานที่เขาว่านั่นแหละครับโอเคนะ ภูมิที่สร้างมันเยอะๆมันเป็นนามธรรมที่เราต้องรู้เองตรงนี้นะครับ ทำเองรู้เองทำเองเข้าใจเองทำนองนี้โอเคไหม ขอให้อยู่ในกรอบพวกนี้ถ้าไม่ทำมันก็ไม่รู้นะ มีแต่ฟังแต่ไม่ยอมทำเลยทำไปเถอะน้ำหนักจะลดเองด้วยอีกต่างหากนะครับ มันจะเผาผลาญน้ำตาลไขมัน นะ คนที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยเบาหวานเบาเปรี้ยวที่เขาว่านะครับ ไขมันเยอะๆไขมัน อุดตันในเส้นเลือดเล็กเส้นเลือดใหญ่นะครับนั่นแหละนั่นแหละมันจะไปเผาผลาญมันจะเปลี่ยน ไอ้พลังงานที่ว่านี่มันจะไปเปลี่ยนน้ำมันให้เป็นพลังงาน เอาพลังงานมาใช้ในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นมันจะกระฉับกระเฉง นะทำอะไรต่างๆนั้นมันจะว่องไวทันใจ นะ อายุ48มันก็เท่ากับ18อย่างนี้เป็นต้น อายุ58มันก็เท่ากับ28อย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมครับ มันจะเป็นอย่างนั้น โอเคไหม มันจะเหมือนกับรถมันจะรู้เองครับเรื่องนี้ รู้เองเข้าใจเองขอให้ทำถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีทางที่จะรู้และเข้าใจนะครับ งับอากาศเนี่ย นั่นนะฝากเอาไว้ด้วยความเคารพทุกคนนะครับเรื่องนี้ทำไปเถอะครับ มันจะล้างอะไรต่างๆสารพัดล้างโหย มันล้างภายในล้างสมองสมองมันจะโล่งล้างภายในคืออวัยวะภายในของเราเนี่ยระบบขับถ่ายก็จะดีใช่ไหมระบบการย่อยมันก็จะดี ใช่ไหมอะไรกัน มันก็มีแค่นี้กินเข้าไปก็ขับถ่ายแปลว่าระบบการย่อยมันก็จะดี ย่อยสลายเร็วๆเนี่ย ใช่ไหมครับ พออาหารที่เรากินเข้าไปปุ๊บมัน อย่าไปคิดมากอาหารคือสสาร โอเคไหมอากาศเป็นสสารนะครับโยม อากาศเป็นสสารนะให้รู้ไว้ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ น้ำก็ยิ่งเป็นสสารหนัก พืชก็ยิ่งเป็นสสารสสารหนัก นะ สัตว์ก็เป็นสสารสสารและสสารหนัก ใช่ไหมครับ มันย่อยสลายปุ๊บจะกลายเป็นพลังงานเลย งั้นกลับมาเข้าใจในรูปแบบของพลังงานซะมันรวบรัดตัดตอนนี้มันที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เลิกพูดได้แล้วโปรตีน อาหารที่ได้มาจากสัตว์ ทุกวันนี้กินสัตว์มากมะเร็ง มะเร็งลำไส้นั่นแหละใช่ทั้งนั้นแหละ คำว่ามะเร็งลำไส้นี่คือมาจากสัตว์กินสัตว์ทั้งนั้นแหละ นะ ใช่ไหมล่ะ ยังมาส่งเสริมกันอยู่เหรอตอนนี้ใช่ไหมครับ เพพอได้ไหมโปรตีนคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็คือเรื่องของอะไร น้ำตาล น้ำตาลน้ำอ้อยน้ำตาลเนี่ยไหม น้ำตาล น้ำตาลก้นแก้วรู้จักไหมเนี่ย น้ำตาลต้นตาล ต้นตาลน้ำตาลต้นตาลนั่นคือน้ำตาลธรรมชาติใช่ไหมครับ นะ น้ำตาลที่มาจากอ้อยอย่างเงี้ย น้ำตาลนี่คือของหวานที่มาจากธรรมชาติ มะม่วงสุกมันก็เป็นของหวานเข้าไปแล้ว ของสุกที่มันมีรสหวานน่ะผลไม้ใช่ทั้งนั้นน้ำตาลนั้นนะครับ ข้าวทุกเม็ดเป็นน้ำตาลหมด ข้าวทุกเม็ดเป็นน้ำตาลหมดขนมปังก็ทำน้ำตาลหมดแหละ เห็นหรือยัง นะมะม่วงดิบก็น้ำตาลเอาเสียเอา ใช่ไหมแต่มะม่วงสุกมันน้ำตาลเยอะ ก็แค่นั้นเองเรื่องของมะม่วงครับ เรื่องของผลไม้นะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการกินผลไม้ที่สุดยอดนะครับ ที่มันหล่นมาจากขั้วน่ะมันหล่นมันเองนั่นน่ะ ไอ้ที่มันหล่นมันโยกแย่ไปตามลมตามกันนะธรรมชาติหล่นตุ๊บเนี่ยโหรับมันก็กัดกินเลย มะม่วงอย่างนี้เลยครับ นั่นนะครับสุดยอดของพลังงานพลังงานยังไม่ได้สูญเสียเลยนะฮะหลุดออกจากขั้วต้นปุ๊บเข้าปากเราเลยโอ้โหชั้นหนึ่งมาก นะหากินได้ครับพวกนี้ <laughs> นะ อย่างลุงงอกนะข้างหลังบ้านมีต้นตะกบอยู่ใช่ไหมล่ะ ไอ้เก็บกินด้วยแหละที่มันสุกๆแดงๆหน่อยนะนั่นแหละ กินเยอะด้วย สบาย นะ นะนะนะ หรือใครจะว่าไงลุงว่าไงนะเพ่ปลูกไว้พวกนี้เป็นอาหารของนกด้วยต้นตะกบนะครับ นะอย่าไปบ่นขี้นกกันแล้วกัน <laughs> กินพวกนี้แล้วโอ้ยดี เอามาล้างให้เรียบร้อยแล้วก็กินหวานดีด้วยครับตะกบนี่หวานดีนะให้รู้ โอเค ตึ๊ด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  เอา เหรอ จะมีโทรศัพท์เข้ามาเหรอเนี่ยเอาโทรมาได้เลยครับ 02-985-9886 ครับ นะจะให้เยียวรักษาอะไร คุณอะไรคุณบอกมาตรงนี้คุณแก้วตาเหรอ มีอะไรเหรอคุณแก้วตา คุณยายสาวแก้มแดง <laughs> คุณแก้วตา สาวน้อยสาวน้อยแก้มแดง อ้าว เฮ้ยหายไปไหน เฟซหายไปไหน
รอไปก่อน
เฟซเหรอ รอไปก่อนเหรอเฟซเอาเข้าไป อ้าว ถามมาแล้วทางด้านเฟซนะถามมา ยูทูบว่าไง เอาเลยโทรมาจริงโอ้ โทรมาจริงเอาจริงเหรอ เอาจริงเลยเนี่ย เชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะท่านลุง ท่านลุงช่วยกำจัดอาการอีก มันเหลือไอเหมือนคอมันเป็นเม็ดผื่นคอ ไอช่วงไอถี่ๆเจ็บหน้าอกและปวดหัวขมับข้างซ้าย
อ๋อ
เวลามันไม่ไอมันก็ว่างเว้นเป็นนิ่งๆไปเลยที่ท่านช่วยมาแล้ว
อืม
ตอนนี้เสียงก็ยังไม่หาย